สวัสดีครับผมช.วัชรพลนะครับ มาดูอีกทีหนึ่งหรือว่าอีกรอบหนึ่งครับ มาในเดือนใหม่นะครับ มาดูสิบล้อ ราชาบอดิน ราชาบอดิน เอฟ เอ็น ห้าสองเจ็ด เอส ครับเครื่อง หก ดี สิบหก เกียร์อีตันสิบ speed ครับ รอบรอบเท่าไหร่ไม่รู้นะ จัดจ้านที่สุดแล้วนะครับคันนี้ในบ่อแห่งนี้ เอ้ยลงไปเลยโอ้ โอ้ยเวลาผมมาถ่ายทำไมไม่ยกล้อให้ดูหน่อยนี่ <laughs> คนนะ คนนะ เอ้ย มาดูร็อกครับ ตึบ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  พอพาณิชย์ครับ มาดูร็อกกันหน่อยเอ้ยเปลี่ยนเกียร์ครับ ใส่พิเศษ โอ้โห ใส่เยอะอยู่นะครับพอประมาณอยู่ละ เอฟ บี แซด หนึ่งเก้าห้าครับ หก บี จี หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าแรงม้าบวกสโลกลางนะครับ สโลกลางดิฟล็อก เอ้ย เนี่ยเนิบเนิบครับเนิบเนิบไปไป โอ้โห นี่ โอ้โห อียะ ยกเลยยกเลยให้รถไถได้ดันหน่อย <laughs> นี่คือ ความได้เปรียบ ของสิบล้อนะครับที่งานมันจะออกเยอะกว่าหกล้อนะครับ เอออ่ะรอครับรอ รอดำเข้ามา อ่ะมาดูสิบล้อครับ ตัวนี้เดิมๆเป็น เอฟ เอ็น ห้าสองเจ็ด ก็คือเป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบห้านะครับมาใส่เทอร์โบของ เอฟ เอ็น ห้าสองเจ็ด เอส นะครับ แล้วก็ใส่เป็นเกียร์ดิจิตัลสิบ speed นะครับ รอบแรกที่ผมถ่ายเข้าไปบอกว่าเป็นเดิมๆนี่ขออภัยนะครับไม่ใช่นะครับ ก็เป็นเกียร์ดิจิตัลนะครับ คือสิบล้อนี่มันต้องเข้าได้สุดซอยนะถ้าเข้าได้ไม่สุดซอยนี่ลำบากรถไถเลยนะครับ เพราะว่าดินเขาเยอะ รถไถเกรดไม่ไปนะครับ อ่า อ่า สิบล้อรู้สึกว่าจะวิ่งกันอยู่ เออสามดัมนะเท่าที่เห็นตอนนี้นะครับ มาดู เอฟ อาร์ อาร์ สองร้อยสิบเสียก้านครับ ทีมงานธีรศักดิ์พาณิชย์นะครับธีรศักดิ์รุ่งเรืองพาณิชย์ครับ สองร้อยสิบแม็กทอล์ก รถรถเสียก้านเป็นรถรอบไวนะครับ หลบกันเด้อหลบกันเด้อ โอ้ย <laughs> คือบ่ปิดแอร์คือบ่ปิดแอร์ เวลาถอยเทที่เนิร์ดๆหรือว่าออกตัวที่เนิร์ดๆเนี่ยปิดแอร์ช่วยได้เยอะอยู่นะครับ วนมาอีกรอบหนึ่งนะครับ เอฟ เอ็น ห้าสองเจ็ด เอส บุษฎีการโยธา <laughs> พงชัยกลางบุตรดีครับ หม้อก๋วยเตี๋ยว ถอยเลยถอยเลย อืม โอ้ใจไม่ขาดนี่ ลงไปแล้วนะฝั่งนู้นนะ โอ้โห โหดเกิน เออไปครับยกล้อไปแล้วครับ <laughs> ยกล้อไปเบาๆครับ อ่ะ วนมาอีกรอบครับ โอ้เข้าเกียร์ผิด เอ้ย วัยรุ่น slow motion ครับ เอฟ บี แซด หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ล็อกกี้ มีหลงก็ต้องมีล็อกนะครับ มีหลงต้องมีล็อกมีล็อกต้องมีหลง งานถึงจะเสร็จนะครับ <laughs> มารอบนี้ไม่เห็นล็อกนางฟ้านะครับไม่รู้ไปซ่อมหรือไปไหนนะคันล็อกสองสี่นะครับ ไปเลยลูกพี่ อืม เนืดครับโอ้โห โอ้โห น่าจะไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่นะครับเอียงก็ไม่ไม่ยกครับเอาใหม่ ตั้งลำใหม่ครับ อ่ะ ยกล้อไหมเนี่ย อ่า อ่าวนมาอีกรอบ สำหรับ เอฟ เอ็น ห้าสองเจ็ดนะครับ ร้อยเก้าห้า เกาะโบ ร้อยเก้าห้าเกาะโบบอกบวกตัน โอ้ มันเลี้ยวไม่ไปหรือยังไงเนี่ย <laughs> อ่า ถ้ายิงดิฟมานี่ก็เลี้ยวไม่ไปนะครับ มันเบาหน้านะครับ มันไม่มีแรงฉุด เออ เออเออ โอ้โห เอา ยกได้ไหม เอียงนิดหน่อยครับ ได้อยู่ครับ อ่าดูเสียก้าน หกล้อคันโอ้หกล้อมีสองคันครับ สิบล้อสามหกล้อสอง เออ ตึ้ง ยกเลยครับยกเลย รถรอบไวครับ เน้นแบบว่าเน้น หลังถนนเป็นหลักนะครับ อ๋อ เอาลงให้ก่อนครึ่งหนึ่ง โอ้ <laughs> โอ้แท้ <laughs> จะลงฟ้อง ไม่ได้เกียรติเลยครับกองนี้ครับลงไปหมดเลย ตุ่ม สวยงาม โอเคผู้ชมครับเจอกันใหม่คลิปหน้าก็แล้วกันครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช.วัชรพลด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆแต่ละช่องอัพคลิปลง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลาละครับ